บุหรี่ไฟฟ้าควรถูกจับหรือควรถูกกฎหมายครับผมเอาวันนี้มาพูดถึงประเด็นเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าสักหน่อยละกันนะครับสาวมาจากเรื่องประเด็นที่ตำรวจไทยเนี่ยไปจับนักแสดงสาวเน็ตไอดอลต่างชาติท่านหนึ่งนะครับแล้วก็ไปเก็บส่วย อ่ารู้กันอยู่แล้วนะอย่าไปพูดเยอะเดี๋ยวรถจะมาจอดหน้าบ้านผมนะครับก็ป๋าชูวิทย์ก็ออกมาแชร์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 กันยับยับเลยนะครับก็เลยมาพูดถึงประเด็นหน่อยว่าวันเนี้ยเราเนี่ยทุกคนเลยนะที่ฟังอยู่เนี่ยเม้นมาตอบหน่อยว่าเห็นด้วยไหมครับว่าถ้าบุหรี่ไฟฟ้าจะถูกกฎหมายดีกว่าไหมหรือว่าให้ผิดกฎหมายต่อไป เออหลายกระแสก็บอกว่าเฮ้ยทำไมกัญชายังถูกกฎหมายเลย สูบได้ตรงไหนก็ได้แต่ทำไมบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยทำไมไม่ถูกกฎหมายวะ เออประเด็นมันก็ต่างๆนานานะผมก็มองสองมุมแบบตัวแทนหมู่บ้านเอ็มตัวแทนหมู่บ้านก็จะมองสองมุมเหมือนเดิมนะครับก่อนอื่นบอกก่อนเลยว่าการสูบบุหรี่เนี่ยมันไม่ดีต่อสุขภาพอยู่แล้วนะครับยิ่งคนที่มีโรคประจำตัวหรือใดๆก็ตามเนี่ยมันไม่ดีต่อสุขภาพและอีกอย่างคือมันอันตรายต่อคนใกล้ชิดด้วยในการที่เราไปสูบในที่สาธารณะอะไรแบบนี้นะครับแต่อีกมุมนึงคนที่ ชอบในคาเฟอีนเขาเรียกว่านิโคตินเออก็อาจจะไปห้ามเขาไม่ได้เนาะทุกคนจะให้ชอบเหมือนกันก็คงเป็นไม่ได้ใครที่รักจะสูบก็สูบไปใครที่จะไม่ชอบสูบก็ไม่สูบไปจุดแก้คือผมอยากให้มันเป็นประมาณว่าจัดจุดสูบ แล้วก็คนที่สูบก็รู้กาลเทศะไปสูบที่ไม่รบกวนคนอื่นก็น่าจะดีนะครับมุมมองผมผมว่าก็ให้ถูกกฎหมายไปก็ดีนะ เออประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ยเขาก็ถูกกฎหมายกันหมดแล้วก็เอาภาษีไปพัฒนาประเทศไปทำอย่างอื่นอย่างงู้นอย่างนี้อันเนี้ยบอกว่าไม่ถูกกฎหมาย แต่ว่าเห็นขายเนี่ยในข่าวเขาออกว่าขายตามตลาดตามนู่นตามนี่โซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรก็ขายเต็มไปหมดก็จ่ายส่วยเออก็ก็เป็นรายได้เสริมส่วนหนึ่งไม่รู้ว่า ก็เข้าใจนะเจ้าหน้าที่ก็คงแบบเงินเดือนน้อยก็เลยต้องไปรับส่วยแต่มันก็ไม่ถูกนะถ้าเป็นมุมผมผมว่า เอาภาษีไปแบ่งส่วนไปจ่ายเงินเดือนเพิ่มให้แล้วก็เอาเงินอีกส่วนไปพัฒนาประเทศก็น่าจะดีนะครับเนาะเออจุดแก้ก็ประมาณนี้ผมทุกคนมองว่าไงถ้าใครมีเสริมเนี่ยตอนเวลาผมทำคลิปอะไรมามีคอมเมนต์เสริมๆมาในจุดที่ดีเยอะเลยนะเออเออผมชอบนะผมชอบและและอีกประเด็นหนึ่งที่คุณชูวิทย์เขาเอาเอามามาเปิดให้ดูก็ตำรวจครับคุณตำรวจมาจับบุหรี่ไฟฟ้าแต่ก็ทุกท่านก็สูบนะครับทุกคนเป็นคนปกติครับเออก็เรื่องปกติการดื่มการสูบกันอะไรก็ปกติที่ไม่ใช่ยาเสพติดบุหรี่ก็คงไม่ใช่ยาเสพติดหรอกเนาะไม่งั้นถ้าเกิดจะจับจริงๆอ่ะบุหรี่ที่เขาขายกันทั่วไปที่มันถูกกฎหมายมันมันก็สูบมันก็น่าจะผิดเหมือนกันนะเออเหล้าเถื่อนอะไรแบบเนี้ยเอออันนั้นน่ะแอบเอาเข้ามาโอเคก็ทำทำให้มันถูกกฎหมายไปหมดเลยอ่าแล้วพอใครที่ขายในนำจากช่องทางที่ผิดกฎหมายที่ไม่เสียภาษีก็ค่อยไปจับเหมือนเหล้าถงเหล้าเถื่อนอะไรแบบเนี้ยก็น่าจะดีหลายๆเสียงก็บอกว่าทำไมกัญชาสูบสูบถูกกฎหมายได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออมันมันก็ก็น่าคิดอยู่เหมือนกันนะเออไอประเด็นน่ะคนที่มาเถียงกันในเรื่องนี้มันก็คงเป็นประเด็นคนที่ว่าเอ่ คนที่ไม่สูบบุหรี่ก็จะเข้าข้างว่าเฮ้ยก็ผิดกฎหมายไปดีแล้วแต่คนที่สูบก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยก็ถูกกฎหมายไปดิขายแพงขึ้นหน่อยแต่คนจะสูบมันก็ซื้อได้เห็นบุหรี่ราคาขึ้นไหมภาษีขึ้นอะไรบ่นกันยับแต่ก็ซื้อสูบอยู่ดีเออธรรมชาติคนนะครับเอาพูดจริงๆธรรมชาติคนน่ะมันมีทั้งคนที่ชอบดื่มชอบสูบอยู่แล้วแล้วคนที่ไม่ชอบก็มีเพราะฉะนั้นความคิดมันก็ไม่ตรงกันแต่กฎหมายเนี่ยมันมีไว้ใช้ตรงกลางไงเพราะฉะนั้นลองพิจารณาให้ดีมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งออกมาพูดเหมือนกันนะครับว่าควรจะเอาให้มันถูกกฎหมายไปเลย ผมว่าก็ดีนะทุกคนว่าดีไหมทุกคนลองคอมเมนต์มาให้ผมฟังหน่อยนะครับ เอ็ม ตัวแทนหมู่บ้านจะได้ทราบว่าเสียงส่วนใหญ่เนี่ย อยากให้ถูกกฎหมายหรือว่ายังไง อ่ะแต่น่าจะเป็นประเด็นที่ผมพูดไปแหละคนที่สูบก็คง <laughs> บอกว่าเฮ้ยอ่ะถูกกฎหมายดีกว่าแต่คนที่ไม่สูบก็อาจจะมาด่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 าบางคนไอ้คนที่ทำโฆษณารณรงค์เลิกสูบบุหรี่หรือห้ามสูบบุหรี่ แม่งก็สูบอ่ะเอาจริงๆโลกมันเป็นแบบนี้ เราเนี่ยอย่าไปยึดติดกับอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับต้องยืดหยุ่นมันบ้างนะอย่างที่ผมบอกอ่ะคนที่สูบบุหรี่ก็ต้องรู้จักมีมารยาทครับแต่มันมีมารยาททุกคนมันมันบังคับเขาไม่ได้แต่ถ้าเราอยู่ร่วมกันและมีมารยาทด้วยกัน เออเราไม่ไปสูบในที่ที่เขาแบบอยู่กันเยอะๆไปรบกวนเขาอ่ะเออแล้วไปพ่นใส่หน้าเขาอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ ถ้ามุมมองผมอะไอ้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันก็กลิ่นไม่เหม็นเหมือนบุหรี่ไอ้ตัวที่มันเสียภาษีด้วยซ้ำนะเออผมเองก็เหม็นนะผมก็ผมก็เคยสูบไอ้บุหรี่ตัวแต่ผมเลิกไปละเออมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพพอเลิกแล้วก็สุขภาพดีขึ้นนะเออยังไงก็ใครที่สูบอยู่เลิกได้ก็เลิกนะครับแต่ใครยังเลิกไม่ได้ก็พยายามลดลดละกันเอออันนี้มา เสนอความคิดแชร์ความคิดกันในมุมมอง เอ็ม ตัวแทนหมู่บ้านนะครับก็มาเสนอความคิดกันไม่ได้สนับสนุนให้ใครสูบบุหรี่นะใครเลิกได้เลิกนะครับไม่ห้ามกันไม่บังคับกันครับผม